Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอีเวนต์มันกลับมาแล้วนะภารกิจอีเวนต์ปฏิบัติการเพิ่มพลัง Mobile Suit เวอร์ชันสองนะครับก็ เอ่อเวอร์ชันนี้นี่กลับมาบ่อยเหลือเกินนะเออวนมาให้เราเล่นนะครับผมก็คิดซะว่าเขามาแจกเพชรให้เราละกันนะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัวอ่าเจ้า Mobile Suit ตัวใหม่นะครับผมเออชื่อว่าอะไรนะผมจำไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับก็เป็น Mobile Suit ไม่ใช่ Mobile Suit ดิ Mobile Armor เป็น Mobile Armor ของซีรีส์ Gundam นั่นเองนะครับผมก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Mobile Armor ตัวแรกนะที่ มีการทดสอบพลังของ New Type นะครับอ่ารุ่นต่อมาก็จะเป็นอ่า Elmet นั่นเองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคมามาดูกันนะครับผมของรางวัลรวมนะ ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอกนะครับอ่า ไปเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมของรางวัลรวมก็จะเน้นไปในทิศทางของอ่า เอ็ม เอ นะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้เขาออกมาเพื่อสนับสนุน เอ็ม เอ นะครับผมโอเคอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มนะครับก็จะมีเหรียญตาของอีเวนต์เลเวลสองนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคไหน สี่หมื่น นะครับผมตัวสี่ดาวอ่าเจอแล้วนะครึ่งทาง อ่ามีเป็นทองของ เอ็ม เอ ด้วยนะครับผม ถัง อี เอ็น อเนกประสงค์นะ โอเคอ่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับก็ ใช่ไหม หนึ่งแสนห้าหมื่น โอเคก็จะมีเหรียญตา อีเวนต์เลเวลสามนะครับผมอ่าเลื่อนลงมาก็ สองแสน นะครับมีเซราแมสด้วยนะครับผมอ่า เซราเนี่ย ผมว่า เขาน่าจะแจกตัวอื่นได้แล้วนะเพราะว่า คลังผมนี่เซรานี่เยอะมากละ เอ่อ น่าจะแจกตัวอื่นบ้างนะครับซีรีส์อื่นก็ยังดีเนาะเออเริ่มเบื่อแล้วนะครับผมข้างล่างสุดนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ แปดแสน แต้มนะครับสุดอยู่ตรงนี้นะก็เป็นถัง อี เอ็น อเนกประสงค์นั่นเองนะครับ โอเคต่อมาใช้แต้มแลกอีเวนต์นะครับผมหรือว่าที่แลกของกัน เรามาดูว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ อ่าออกตัวก่อนเลยนะผมยังไม่ได้ดูนะครับก็เลยไม่รู้นะว่ามันมีอะไรเราจะมาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมนี่เขาชูโรงมานะอ่าบราโบนะครับเนี่ย เอ็ม เอ ตัวใหม่นะครับจากซีรีส์ Gundam นั่นเองนะครับก็ดาวม่วงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านแต้มนะครับผมแล้วก็จะมีดาวม่วงของ เอ็ม เอ ตัวอื่นนะครับอ่าหนึ่งล้านแต้มอ่าหกแสนแต้มลดหลั่นกันมาเรื่อยๆนะครับ เอออันนี้ผมไม่เข้าใจนะคือ ไซโคฮาโร่เนี่ยเขาก็แรงนะอ่าแต่ทำไม อ่า Neo Zeong เออ Neo Zeong สองทำไมมันหนึ่งล้านแต้มแล้วไซโคฮาโร่ทำไมหกแสนแต้ม หรือว่า Neo Zeong ตัวนี้มันเป็นตัวย้อม ผมว่าใช่แน่เลยต้องเป็นตัวย้อม เออไม่งั้นเขาไม่ให้มูลค่ามันสูงขนาดนี้นะครับอ่ะถัดมาเรื่อยๆนะก็จะมีดาวม่วงของ เอ็ม เอ นะครับคิดว่าน่าจะมาทุกตัวนะเออเบสก็จะอยู่ที่ หกแสน แต้มนั่นเองนะครับส่วนใหญ่เนาะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมของ เอ็ม เอ นะครับ อ่าเริ่มต้นที่หนึ่งล้านห้าแสนแต้มนะครับผมแล้วก็ลดลงมาหนึ่งล้านสองแสนแต้มนะ ตามนี้นะครับผมโอเค เลื่อนลงมาอ่ะถัดมาก็จะเป็น อ่าเพชรนะครับรอบนี้เขาก็ให้มาทั้งหมดสิบห้าเม็ดด้วยกันนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นของเดิมๆละอันนี้ อ่ารอบนี้ก็เป็นของ เอ็ม เอ นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีใบรถชาร์จด้วยนะครับผมนี่จากเจ็ดไปหกจากหกไปห้านั่นเองนะครับพื้นฐานโอเคมีนักบิน เอ็ม เอ คนใหม่นะครับ นักบินคนใหม่ชื่อว่าชาเลียบูนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดู skill กันนะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าถัดไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นนักบิน เอ็ม เอ ผมก็คิดว่าน่าจะมาครบนะ อ่าถัดมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญตาเลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็ item อัพเวอร์ชันของ เอ็ม เอ นะครับผม โอเคเลื่อนมาเรื่อยก็ปิดท้ายด้วยฮาโร่นั่นเองนะครับมาเรามาดูนักบิน เอ็ม เอ คนใหม่กันว่าเป็นยังไงนะครับ ชาเลียบูนะครับผม skill ของเขาชื่อว่า ล้าง เคาน์เตอร์ลำแสง beam นะครับอ่าคำว่าลบเนี่ยผมใช้เป็นคำว่าล้างออกไปแทนนะครับอ่าล้างกับลบตัวเดียวกันนะครับผม หากขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกับนักบินนะครับผมอันนี้คือหนึ่งเงื่อนไขนะเงื่อนไขต่อมาก็คือถัง อี เอ็ม เนี่ยจะต้องเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยสองเงื่อนไขนะครับผม เอ่อจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะล้างเคาน์เตอร์ลำแสง beam ของศัตรูออกไปทั้งหมดนะครับ โอ้ล้างออกไปเลยนะโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมอันนี้น่าสนใจนะ อ่านักบินคนนี้น่าสนใจนะครับถ้าหากว่า ผู้เล่นไม่มี เอ็ม เอ ตัวใหม่นะครับผมอันนี้ก็ เหมาะที่จะเอาไปใส่กับ เอ็ม เอ ที่เป็นซีรีส์กันดั้มนั่นเองนะครับเอออันนี้เหมาะมากนะนักบิน ถัดมานะครับผมก็มาดูวิธีการเคลียร์กันบ้างนะครับอ่าสำหรับผู้เล่นเก่านะก็จะทราบกันดีนะครับผมว่าคำว่ามันกลับมาแล้วเนี่ยก็คือเป็นอีเวนท์ที่มันวนกลับมาให้เราเล่นนั่นเองนะนั่นหมายความว่าอีเวนต์นี้มันจะอ่อนลงนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่อนแบบว่า เอ่อผู้เล่นใหม่ บางท่านจะสามารถเอามันลงได้นะครับผมมันก็จะมีวิธีในการเล่นของมันอยู่นะครับเอาละเรามาดูกันนะ Extra Ultimate นะครับผมมา อ่า อันนี้ก็ยังเป็น Mobile Suit หน้าตาเดิมๆนะครับ เหมือนอีเวนท์ที่แล้วนะครับผม เออ เหมือนรอบที่แล้วเลย ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม อ่า Mobile Suit ที่ผมจะใช้นะครับผมก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะ ก็คือหนึ่งนะครับ อ่า ด้วยความที่มันเป็นอีเวนต์เก่านะครับ ผมก็ใช้ Mobile Suit ตัวเก่านี่แหละ เพราะว่ามันสามารถที่จะจัดการได้แบบสบายๆนะครับผม ตัวทำ damage นะ ก็จะเริ่มจาก Wing Gundam Zero อี ดับเบิลยู นะครับผม หรือว่า Wing Zero ดี แซด นั่นเองนะครับผม อ่า ใช้ท่าไม่ตายที่หนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสนับสนุนนะครับผม นี่เกเบล่าเทล่าเหมือนเดิมนะครับผมก็ เริ่มเกมมาเขาจะใช้ skill ธรรมดาที่สามนะครับเออชาร์จ อี เอ็น ให้กับ Mobile Suit ที่โจมตี beam สูงสุดนั่นเองนะครับผมก็เล่นระบบเปิดก่อนได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะ buff ให้กับ Wing Zero ของเรานั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมก็เป็น Mobile Suit เอาไว้กันตายนะครับอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม Gundam Aegis Knight นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับผมไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องท่าไม่ตายนะครับเออใช้ท่าไม่ตายไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องอ่า skill กำแพงเหล็กนะครับ ความเสียหายจาก skill หรือว่าความเสียหายจากการโจมตีนะครับผมเพราะว่าเมื่อเริ่มเกมนะครับผมอ่า Mobile Suit ตัวข้างหน้าเนี่ยมันมีแค่สองตัวนะครับ ซึ่งเขาจะ buff ทันกันนะเออในกรณีที่ผู้เล่นเนี่ยอ่าอัพถัง อี เอ็น ของ Wing ดี แซด นะครับผมอ่าตัวนี้นะ Wing Gundam Zero ตัวนี้ได้นะครับผมก็อัพไปที่ถังเต็ม สิบห้า เลยนะครับ แล้วกาเบล่าเทล่าก็มา buff ให้อีกทีนึงมันก็จะพอดีกันเลยนะครับผมเริ่มเกมมาก็ใช้ท่าไม่ตายโดยที่ เอ็ม เอ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังยังไม่ถึงจุดยังไม่ถึงตำแหน่งเลยนะครับผมมันก็จะทำให้แบบว่า Alpha Arcturus ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ได้ใช้ skill counter นั่นเองนะครับ Wing ดี แซด ก็ยิงได้แบบสบายๆนะโอเคนะครับผมเมื่อ Wing ดี แซด ยิงออกไปแล้วนะครับอ่ามันจะเหลือ Mobile Suit อยู่นะครับผมของฝั่งตรงข้ามนะ จะเหลือ Mobile Suit อยู่ซึ่ง Gundam Aegis Knight นะครับผมก็จะใช้สถานะกำแพงเหล็กในการคุ้มครองนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดน damage แรงนะครับอ่ามีอยู่แค่นั้นแหละนะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคเนาะอีเวนต์นี้ก็อืมเราก็ยังใช้มุกเดิมนะเออแล้วมันก็ยังได้ผลนะครับผมอ่ะมาดูกันนะ เริ่มเกมมานะครับผมเราจะมี Mobile Suit อยู่แค่สามตัวนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เราจะไปถึงเนี่ยคือมันจะถึงก่อนนะ แล้วก็กาเบล่าเทล่าจะ buff เนี่ย buff แล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายทันทีนะอ่าอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็จะเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้เซตแรก เซตที่สองก็จะเป็น เอ็ม เอ อ่า Neo Zeong นะครับผมก็ตามนี้เลยนะเห็นไหมจัดการได้แบบสบายๆนะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึง เก้าสิบเก้า สายฟ้านะครับผมซึ่ง เก้าสิบเก้า สายฟ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าเจ้าเวแกนเกียร์ซิสเนี่ยอ่านัดแรกเขาอาจจะไม่ตายนะครับผมนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องเอาเอจิตไนท์มานะครับก็คือพยายามให้เซตเนี้ยสามารถใช้ได้ทั้งสอง โหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดโหมด Extra Ultimate นะครับหรือว่าโหมด เก้าสิบเก้า สายฟ้าก็ใช้เซตนี้เลยนะครับผมไม่ต้องแยกละอ่าเอาแค่นี้พอนะก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เราไปกันเลยครับ เริ่มต้นมานะครับผมอ่าเราจะสามารถใช้ท่าไม่ตายนะชิงใช้ท่าไม่ตายได้ก่อนนะครับผมแต่ว่าเวแกนเกซิสเขาจะไม่ล้มนะครับแล้วเขาจะยิงสวนเรานั่นเองนะครับผมในจุดนี้แหละที่เราเล่นกำแพงเหล็กนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็โดนแค่หนึ่ง damage นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่แหละถึงเอาเอจิตไนท์มาป้องกันมาติดสอยห้อยตามไว้ด้วยนะครับผมแค่นี้ครับ เรียบร้อยนะครับผมโอเคขอให้มีความสุขกับเกมครับ